ตื่นตอนเช้าเริ่มอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวนอนไม่คุ เล่มงามได้พระเขาบอกว่าช้าแต่ชั่วอาหารเย็นชืดมีแต่มีดมีแต่ครัวไม่อยากปรุงรสจากที่เคยเอาแต่นัวเจ้าแม่กวนอิมท่านบอกให้เห็นแก่วัวสงสัยฉันกับโรงฆ่าใครกันหนาเห็นแก่ตัวทำไมที่เห็นมันไม่เป็นเหมือนอย่างฝันชูควยให้พระต่อให้ของแม่งอย่างขลังขอให้เชื่อไข่อย่ากได้เป็นเหมือนอย่างฉันดีหรือว่าเร็วเป็นอย่างแรกหรืออย่างหลังนักปราชญ์ยังพังพวกสีเทาแม่งยังพลาดความที่เคยทํามันยังร้อนมันยังว่าคนไม่รู้จักผ่านมาฟังก็ยังราบแดกให้ครบสามมือใน างคนก็โกยแล้วก็เกาะเป็นกํา